อ่ะมาถึงประเด็นนิดนึงครับเมื่อวานไม่ได้เอ้ยเมื่อวันจันทร์ไม่ได้พูดนะครับเรื่องสนามบินเรื่องสนามบินหิวโซ นะฮะก็มีอินฟลูเขมรนะฮะอินฟลูเขมรนะครับบอกบอกว่าทำมาเป็นบูลลี่สนามบินกู แต่ลึกๆคนไทยในใจอ่ะในใจของคนไทยอ่ะ คงจะหลับไม่ได้ เพราะว่าคนไทยคงจะอิจฉามากๆว่าเป็นไปได้ไงวะคนเขมรมีตังสร้างสนามบินใหญ่โตกว่าประเทศไทยได้ยังไงคนไทยแค่อิจฉา คือ คือมึงเนี่ยไม่ต่างอะไรจากไม่ต่างอะไรจากตอนที่ลาวได้รถไฟฟ้าความเร็วสูง มึงไม่ต่างอะไรจากคนลาวที่ได้รถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ขิงอย่างนี้เหมือนกันมึงขิงกูอย่างนี้เหมือนกันแต่พอไปไปมาจากรถไฟฟ้าความเร็วสูงอ้าว กลายเป็นรถไฟฟ้าความเร็วปานกลางซะอย่างนั้น และเป็นรถไฟฟ้าความเร็วปานกลางทางเดี่ยวซึ่งวิ่งแซงกันก็ไม่ได้วิ่งสวนกันก็ไม่ได้และแถมเป็นหนี้ประเทศจีนไปอีกกี่สิบปีก็ไม่รู้ นะครับ ไม่ต่างอะไรจากสนามบินมึงเลยกูไม่ได้สงสัยว่ามึงเป็นไปได้ยังไงเขมรมีเงินกูไม่ได้สงสัยไอ้ไฟ คนไทยเขาไม่ได้โง่ นะครับเขารู้ว่าคนอย่างประเทศอย่างมึงไม่มีตังค์สร้างหรอกนะฮะก็กู้เขามาทั้งนั้นภูมิใจตรงไหนที่มึงกู้มาแล้วต้องเป็นทาสจีนอีกห้าสิบปีอะ สนามบินแห่งนี้ได้รับการพัฒนาภายใต้สัญญาการดำเนินการระหว่างดำเนินการโอนนะฮะหรือ บี โอ ที นะฮะเขาเรียกว่า Cambodia Investment Corporation โอ ซี ไอ ซี นะครับที่เขาเรียกว่าภายใต้ความร่วมมือกับธนาคารพัฒนาแห่งประเทศจีนนะฮะคือเขมรเนี่ยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคนปล่อยกู้จากจีนเนี่ยถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้ข้อตกลงจีนจะควบคุมสนามบินแห่งนี้เป็นเวลาอย่างน้อยห้าสิบปี นะครับส่วนหนึ่งในโครงการนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะให้รู้เอาไว้ นอกจากจีนจะเป็นคนครอบครองสนามบินอย่างน้อยห้าสิบปีแล้ว นะครับมึงยัง ไม่ได้ควบคุมนะฮะไม่ได้ควบคุมเส้นทางทางการบินหรือไม่ได้เป็นเจ้าของวิทยุทางการบินด้วยซ้ำ บริษัทแซปนะครับนะฮะของประเทศไทยเนี่ยชื่อว่าสามารถ Aviation นะฮะบริษัทจากประเทศไทยเป็นเจ้าของวิทยุการบินในกัมพูชา นะครับบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสนามบินนะฮะและทำธุรกิจเกี่ยวกับคล้ายๆ เอ โอ ที บ้านเราอะนะครับนะฮะบริษัทสามารถ Aviation เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆ เอ โอ ที บ้านเรา นะฮะซึ่งครอบครองสัญญาเนี่ยนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าครอบครองสัญญาเนี่ยนะฮะโดยมีสัมปทานนะครับจำนวนสามสิบเก้าปี นะและสัมปทานนี้จะสิ้นสุดในอีกยี่สิบปีข้างหน้าหมายความว่าประเทศไทยครองเส้นทางการบินและก็เป็นเป็นคนกำหนดเส้นทางการบินนะฮะสนามบินหกแห่งนะครับนานาชาติพนมเปญนานาชาติเสียมเรียบนานาชาติศรีหนุนะครับพัตตบองเกาะกงนะฮะสตึงเต็งแล้วก็สนามบินเตโชที่อยู่ในเมืองกันดารด้วยนะครับ นะฮะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็นบริษัทที่คุมการจราจรทางอากาศในประเทศกัมพูชาทุกสนามบินแต่เพียงรายเดียวครับผม เหม็นจะรู้ไหมแบบนี้ และล่าสุดก็คือนะฮะสุวรรณภูมิก็ถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของอะไรฮะในเรื่องของการมีเส้นทางการบินมากที่สุดครับผม แต่ในขณะเดียวกันสนามบินเตโช ซึ่งอยู่ในเมืองกันดารนะฮะทำคนตกไฟเยอะแยะมากมายเพราะรถแห่กันเข้าไปเที่ยวในการเปิดตัวสนามบินครั้งแรกนะฮะจนคนแม่งตกเครื่อง แล้วสนามบินแม่งก็มีเครื่องบินแค่อันเดียว เวรจริงๆ และยังไม่พอแค่นั้นนะครับนะฮะยังทะลึ่งนะฮะยังทะลึ่งเสือกละเมิดสัญญานะครับ จี บี ซี นะฮะยังทะลึ่งเสือกละเมิดสัญญา จี บี ซี ขนทหารมาพร้อมอาวุธเข้าช่องอานม้าทีนี้สบายเลยประเทศไทยปิดด่านยาวๆ นะครับแล้วก็ขอเสนอไปถึงเสเสเบิร์ดนะครับหรือพี่เบิร์ดนะครับว่าช่วยไปบอกคุณกันจอมพลังหน่อยนะฮะว่าให้เอาหนังกลางแปลงนะครับนะฮะเอาไปตั้งแถวชายแดนนะฮะชายแดนหนองจานนะฮะไปตั้งไว้แล้วก็เปิดนะฮะคอนเทนต์ฮุนเซนนะครับนาฬิกากี่เรือนราคาเท่าไหร่นะฮะรถกี่คันบ้านเป็นไงชีวิตในบ้านเปิดแม่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบ เอ เอฟ อ่ะนะแบบบ้าน Academy Fantasia เนี่ยให้คนเขมรแม่งนั่งดูทั้งวันทั้งคืนอยู่ตรงชายแดนนั่นแหละ นะครับ แล้วคนไทยก็ใจเย็นๆนะฮะเพราะเดาว่าอีกไม่เกิน สี่ห้า วัน ฮุนเซนก็อาจจะต่อสายตรงมาหานายกคนใหม่ที่ชื่อว่าอนุทินบอกว่าช่วยส่งน้ำมันไปให้กูหน่อยตอนนี้น้ำมันกูหมดประเทศแล้ว และการตั้งหนังกลางแปลงต่างๆที่ผมพูดไป มันก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะครับพี่เพราะการปลูกฝังสิ่งที่มันได้เห็นนะฮะการที่มันไปตีกอล์ฟจิบสตาร์บงสตาร์บัค นะฮะจะทำให้เร่งกระบวนการการเกิดโมเดลที่เรียกว่าเนปาลโมเดลที่เขมรได้ดีมากยิ่งขึ้น นะฮะ เพราะสมรังสีแนะนำให้เขมรเผาให้หมดทุกอย่างของทรัพย์สินสมบัติของตระกูลฮุนเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่อินฟูเขมรบางคนก็แนะนำให้ประชาชนเขมรออกมาเผาทรัพย์สินของตระกูลฮุนเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตเช่นเดียวกัน นะฮะจนกระทั่งฮุนเซนสั่งหน่วยงานให้ปิดสื่อทุกทางไม่ให้ประชาชนเขมรแชร์เรื่องโมเดลเนปาล ปิดสื่อทั้งหมดไม่ให้แชร์เรื่องโมเดลเนปาลเพราะกลัว ก็เลยเข้าทางประชาชนยิ่งปิดการเข้าถึงสื่อมากเท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้วันอวสานมากเท่านั้นยิ่งประเทศไทยปิดด่านยืดเยื้อนานเท่าไหร่เขมรก็ยิ่งตุยลงอย่างทรมานนี่คือสิ่งที่ทำไมเขาถึงบอกว่า อย่าไปอวดฉลาด นะฮะเข้าไปปะทะในช่องหนองจาน นะครับให้มันชุมนุมไปเรื่อยเราลากมันไปเรื่อยลากไปเรื่อยแล้วให้มันคลานมาขอ เขาเรียกว่าคลานมาขอโทษเราเอง นะครับทหารบาร์บีคิวที่ส่งไปแนวหน้าก็เริ่มออกมาโวยวายว่าไม่ได้รับเงินเดือนแล้ว ส่วนทหาร บี บี คิว ที่ทำหน้าคอยที่ทำหน้าที่คอยคุ้มกันตระกูลฮุนต้องมาคอยเฝ้าหน้าบ้านฮุนเซนยี่สิบสี่ชั่วโมงก็น่าจะเริ่มพากันหลอนแล้ว นะฮะ นี่ถึงขนาดเตือนระวังภัยประเทศอาเซียนจากเขมรตอนนี้ฮุนมาเน็ตเริ่มเดินสายขอกู้ยืมเงินไปทุกประเทศแล้วตอนนี้ครับ นะฮะแล้วสหรัฐก็ยังมาประกาศเอาจริงเรื่องคว่ำบาตรสแกมเมอร์ในเขมรอีกเอาอิบอายเลย ยุโรปก็บอกว่างดการลงทุนทั้งหมดในเขมรญี่ปุ่นก็บีบเขมรว่าหากมึงเจรจากับไทยไม่สำเร็จในการเปิดด่านก็อาจจะถอนการลงทุนทั้งหมดออกจากเขมรอาจจะพิจารณาไปลงทุนในสปปลาวแทนอ้าวอิบอายเลย ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าไม่จำเป็นต้องรบก็ชนะทีนี้เข้าใจหรือยังว่าไม่จำเป็นต้องเอาทหารไปเสี่ยง นะครับมึงไม่ต้องไปบ้าตามลุงกะทิมาก นะฮะไม่ต้องไปบ้าตามลุงกะทิมากถ้าบ้าตามลุงกะทิไอ้ห่าชิบหายเลยมึงก็ต้องเสียทหารไปเท่าไหร่ นะครับเขามีกลยุทธ์แล้วเขารู้รู้เขารู้เรารู้สถานการณ์ภายนงภายในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะและตอนนี้ยังไม่มั่นและตอนนี้ไม่พอนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่มีความมั่นใจที่ให้เขมรกู้ยืมเงินด้วย นะครับแล้วก็พบการระบาดของเชื้อโรคในประเทศเขมรหลายพื้นที่รวมไปถึงในค่ายทหารของเขมรหลายแห่งอีกเอาเข้าไป ประเทศจีนก็งดให้ความช่วยเหลือทางอาวุธและเงินทุนในเขมรอีกเวียดนามและสปปลาวก็ไม่รับแรงงานจากเขมรเอาชิบหายอีกทีนี้จีนออกประกาศว่าสายการบินแห่งใหม่ของเขมรเป็นของจีนที่ลงที่เป็นการลงทุนทั้งหมดอ้าวชิบหายอีก การท่องเที่ยวเขมรกลายเป็นศูนย์ไร้เงานักท่องเที่ยวจากไทยธนาคารโลกกำลังพิจารณาให้เขมรกลายเป็นประเทศที่กำลังจะล้มละลายอีกในไม่ช้าครับราตรีสวัสดิ์สวัสดี นะฮะ ชิวๆนิ่งๆนะครับปล่อยให้มันดิ้นไป ทีนี้มึงมีโรลส์รอยมึงมีซุปเปอร์คาร์กี่คันนะฮะ ก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ นะครับเพราะนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าขอให้เชื่อใจนะฮะทัพหน้าของเราแม่ทัพทุกภาค นะครับเพราะว่าแม่ทัพทุกภาคเนี่ยเขาก็ได้รับคำสั่ง นะครับมาจากที่ที่เดียวกัน นะฮะทุกอย่างก็คือต้องรายงานรายงานสถานการณ์ขึ้นตรงต่อไปนะฮะก็วันนี้ก็นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ๆมากๆจริงๆอยากจะพูดเรื่องของการขนทองไปยังประเทศเขมรด้วยก็คงเวลาไม่พอนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ขอยกไปวันศุกร์ก็แล้วกันนะครับผมนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม